สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับ ก็จะไม่มีรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางแล้วนะครับก็จะมาปลูกลงแปลงนะเดี๋ยวกำลังหาสโลแกนอยู่ช่วยคิดหน่อยนะครับครับวันนี้ก็จะมาตัดผักนะครับตอนบ่ายๆนะครับผมก็อาจจะผิดหลักสักหน่อยนะครับแต่ก็ต้องได้ตัดเพราะว่าลูกค้าเร่งมานะครับการที่ตัดผักตอนบ่ายนะครับผมจะมีเทคนิคนะครับเปิดน้ำใส่อ่าพรมน้ำประมาณสามสิบนาทีนะครับผม ไม่ใช่พรมไว้สามสิบนาทีนะพรมน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับเพื่อ อ่าเพื่อไม่ให้สลัดนะครับผลิตยางออกมานะครับถ้าอากาศร้อนเนี่ยเขาจะผลิตยางออกมาซึ่งจะทำให้สลัดนั้นขมนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆที่ เล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เนาะอันนี้เป็นกรีนโอ๊กครับอายุ ประมาณสี่สิบวันนะครับเลยห้าวันถึงจะ <laughs> ครบนะครับผมก็จะตัดไปเลยกรีนโอ๊กอันนี้น่าจะเป็นกรีนโอ๊กใบใหญ่นะครับ ซึ่ง แปลงนั้นก็จะตัดก็คือแปลงนั้นจะเป็นสลัด mix นะครับแต่กรีนโอ๊กจะคนละพันธุ์กันเนาะ เดี๋ยวเลือกหัวใหญ่ๆให้ลูกค้าก่อน ปัญหาที่เจอคือหนอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิป การอันนี้กำจัดหนอนให้นะครับไม่ใช่กำจัดคือป้องกันนะครับไม่ใช่กำจัดหรอกกำจัดเนี่ยก็คือใช้มือหยิบออกเอา <laughs> แต่ถ้าป้องกันนี่ก็มีวิธีป้องกันนะครับ
โอ้หนอนเต็มเลย
เนี่ยครับเนี่ยใบด้านล่างเขาจะเปื่อย โดนหนอนกินนะครับแต่ก็ไม่เสียหายเยอะ ก็เด็ดออกให้ลูกค้าใบที่เปื่อยน้ำหนักอาจจะเสียบ้างเพราะอย่างนี้แหละครับ นะ
หนอนเยอะมาก
อันนี้ไม่ใช่หนอนนะครับ
นี่เขาเรียกอะไร
ไอ อะไรวะ อันนี้เป็นตัวช่วยพรวนดินนะครับอย่ากำจัดมันนะเป็นตัวดีนะครับผม
เหรอ เหรอ
เขาเรียกอะไรนะตะเข็บตะเข็บครับตะเข็บใช่ตะเข็บ มันจะช่วยพรวนดิน ตัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอา ถุงน้ำ นี้เลย ครับ เพื่อล้างสิ่งสกปรกออกด้วยแล้วก็ ไม่ให้สลัดเราขมด้วยเพราะว่าเราตัดตอนบ่ายแต่ถ้าตัดตอนเช้าอากาศเย็นๆเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากตัดสลัดเขาจะตัดกันตอนเช้านะนี่เห็นไหม ยางเขานะครับถ้าตัดตอนบ่ายเขาจะผลิตยางมาเยอะ ตอนร้อนๆนะครับ จะทำให้สลัดขมอันนี้คือปัจจัยหลักๆเลยนะครับ แล้วก็การให้น้ำนะครับ ถ้าสลัด น้ำไม่พอนะครับจะทำให้รสชาติขม บางครั้งก็เค็มนะครับถ้าให้ปุ๋ยเยอะก็เค็มจริงๆนะเคยกินสลัดเค็มไหมครับ อันนี้เอาออกไม่สวยก็ไม่ให้ลูกค้า ครับผม
ตัดแต่งเอา
ก็ต้องตัดแต่ง อันนี้คือผลผลิตแรกของแปลงเลยนะครับ พอดีว่าจะเอาแปลงนี้ออกแล้วก็จะหว่านผักชีลาวให้คุณแม่นะครับ อันนี้ก็ กินน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาออกมาเลย ครับหัวใหญ่มากนะครับน่าจะประมาณ ขีดครึ่ง ต่อหนึ่งกอ โอเคครับเดี๋ยว
ไม่ตัด
คลิปต่อไปผมจะเอาสูตรปุ๋ยให้ดูนะครับว่าในการปลูกหนึ่งรอบผมใช้ปุ๋ยอะไรบ้างแล้วก็ดูแลยังไงบ้างนะครับสำหรับสลัดเนาะ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่พอใจเท่าที่ควร กรีดโอ๊กมาดูแปลงสลัดมิกนี่กัน อันนี้เริ่มเทิม นะครับ แต่อันนี้ทำไมไม่ได้รดน้ำอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับนี่ ดูนะครับใหญ่มาก พุ่มใหญ่มาก อยู่ไหนอะ ปักมีดลงดินลึกๆนะครับเดี๋ยวถ้าจะตัด อันนี้ นี่ครับ อันนี้คือดินปลูกล็อตแรกที่ผสมนะครับปกติแล้วการผสมดินปรุงปรุงดินล็อตแรกเนี่ย ผักจะไม่ค่อยงามนะครับเพราะว่า อินทรีย์วัตถุหลายๆอย่างเขายังไม่เซ็ตตัวนะครับก็ยังย่อยสลายยังไม่หมด แต่นี่ก็คือ นี่ครับ เริ่มเทิมมากใหญ่มาก แต่น้ำหนักอาจจะเบากว่าเจ้าตัวนั้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นใบลักษณะที่จะ แหลมนิดนึงนะครับอันนี้เอาไปห่อสลัดโลน่าจะโอเค นะครับเดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ก็ทยอยปลูกนะครับอันนี้เอาไหมนี่
เอา
อันนี้เอาไหม
เอา
ผสมเลยวะ
เออ
เดี๋ยวผมจะตัดอันใหญ่ๆให้ลูกค้าก่อน
เออ ดูหนอนนี่แหละค่ะฝักปลอดสารก็จะมีหนอน พร้อมใช้
นี่ครับ ใหญ่มากนะ <laughs> ใหญ่จริงๆ อันนี้เป็นเอ็กเพิร์ตในเรื่องของสลัดแบบงงๆนะครับทำไปทำมา เดี๋ยวก็รู้เองนะครับอย่าวิชาการมากอันนี้คือเคล็ดลับผมเลย มัวแต่วิชาการไม่ทำอะไรเลย นะครับอันนี้ก็เล็กลงมาหน่อย ไม่เป็นไร พอยังนี่
อืม
เอากี่กิโล
เขาเอาอย่างละร้อย กรีนโอ๊กร้อยแล้วก็ แดงสีแดงหนึ่งร้อย
อันนี้มันจะเป็น Red Bow นะครับไม่ใช่ Red Oak นะ อันนี้ก็เอาใช่ไหม
อืม
เนี่ยตัด Red Bow ให้ดู นะครับใบเขาจะลักษณะยาวเรียวนะครับ แต่เรื่องความกรอบนี่ ไม่อยากจับแรงนะครับเดี๋ยวหัก Red Bow Red Cos ด้วยใช่ไหม
อืมเอาหมด
คอสเอาไหมนี่
เอาผสม mix กันเลยนะ
อย่างละร้อยเหรอ
อืมสามร้อยอีกเจ้าหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง แม่กรอบเขาแค่
มันกรอบมากอย่าไปจับแหง นี่ครับ Red Cos บิ๊กเบิ้ม Red Bow ยังไม่เจอ Red Oak เลย นี่ครับ ใหญ่มาก
อ๋อ อ๋อ ร้อน พอยัง
โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะไปชั่งกิโลให้ลูกค้าผมขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตลาดจะยังไงก็ช่างเดี๋ยวผมขายราคานี้ตั้งแต่ปลูกแล้ว ตลาดจะขึ้นจะลงผมก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ
ร้อนค่ะ
ก็มีจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ จะเป็นเมล็ดพันธุ์ล็อตใหม่เนาะ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของล็อตปีนี้นะครับผม
ต้นกล้าค่ะ
ก็นี่แหละที่ผมเอามากล้าปลูก อ่า ก็จะเพิ่มมามีจำหน่ายต้นกล้าด้วยนะครับ ช่วงนี้เนาะ ก็มีหลายท่านสอบถามมาว่า <laughs> มันเพราะอะไรนะครับ ก็เพาะไม่ขึ้นนั่นแหละครับ ผมก็เลย <laughs> จำหน่ายต้นกล้านะครับ หลายๆท่านก็อยากได้นะครับ แต่ก็จะลองส่งดู อ่า ถาดละ สามร้อยบาทนะครับผม
สองร้อยหลุม
สองร้อยถาดสองร้อยหลุมสามร้อยบาทนะครับตกกล้าละบาท
ขายถูกมาก
บาทกว่านะครับ ปกติเขาจะขายกล้าละสองบาทนะครับ
ถึงสี่บาทเลย
เนาะทุกชนิดนะครับ สลัดทุกชนิดราคาเดิม ราคาเท่ากันหมด เดี๋ยวพาไปดูต้นกล้ากัน ย้ายอยู่ครับ ยังไม่เสร็จ อันนี้ก็ เคลกำลังลงพาสลีย์พาสลีย์นะครับ ใครสนใจนี่ครับเมล็ดมีพาสลีย์ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดนะครับ นี่ ผมนึกว่ามันจะตายแล้วมันก็งอกออกมาใหม่ ตอนแรกอยู่ในกระถาง ล่อมอ่าอากาศล่อแร่นะครับ เอาลงดิน ดูนะครับ แตกเด็ดยังไงก็แตกมามาเหมือนเดิม ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นสลัด อ่า สลัดแก้วสีแดงนะครับ ตรงนั้น butterhead ตรงนี้เป็น cos นะครับ เพิ่งลงไป ก็แปลงยังไม่เสร็จ <laughs> นี่ครับลงเพราะผมยังรกร้างอยู่ อันนี้ย้ายอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ หลายคนถามว่าใช้ดิน peat moss ยี่ห้ออะไรนะครับ ผมก็ใช้อันนี้นะ ผมจะซื้อมาเยอะๆ ถ้าใครต้องการผมก็แบ่งขายให้นะครับ ถุงละเจ็ดสิบบาท ซื้อมาทีละเยอะอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งแยกไปวันนี้ พอดีหมาทำ <laughs> ถาดกล้าผมคว่ำนะครับ ก็เลยได้เร่งแยกเนาะ นะครับ อันนี้กล้าที่โตแล้ว อันนี้เป็นเรดปัตเวียนะครับ เอาลงดินมาแล้วแต่ เคลก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม กำลังหยิกสวยนะครับ มีเคลตัวใหม่มาให้ดูด้วย เนาะอุ๊ย นี่ครับ อันนี้เป็นเคลเคลไฮดรานะครับ ดูใบเขาจะแฉกๆมากกว่า ครับเนี่ยใบแฉก มันโฟกัสขนาดนั้นไม่ได้ครับ ใบแฉกเพราะว่ามันเป็นเคลไฮดรานะครับ รอดูตอนโต อันนี้จะเป็น เอาทำไมอันนี้มัน หักอย่างนี้ อ่า Red Dancing Blue ครับ พวกนี้ก็เป็นกล้าผักต่างๆที่ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะ อ่าผมทำตามสั่งเท่านั้นนะครับ ไม่มีกล้าไว้นะ เพราะว่า สั่งสมมุติสั่งวันนี้ก็รับของอีกสิบห้าวัน <laughs> ก็ผสมกันได้ mix ได้นะครับ แต่ละชนิดเดี๋ยวจะ เข้าไปดูในเพจนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีให้เลือก โอเคครับ มีประมาณนี้ ครับผมสำหรับการปลูกสลัด mix นะครับ ก็เป็นสลัดที่ปลูกง่ายนะครับ ผักสลัดเป็นผักที่ปลูกง่ายขายง่าย แล้วก็โตเร็วนะครับ ส่วนการเก็บสลัดจริงๆนั้น ควรจะเก็บตอนเช้านะครับ ควรจะตัดตอนเช้าเนาะเพื่อไม่ให้สลัดเขา มีรสชาติขมนะครับ ถ้าตัดตอนเย็นแล้วไม่พรมน้ำก่อน ก็คือเทคนิคที่ผมบอกนั่นแหละครับ อ่า ฉีดน้ำพรมไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาตัดนะครับผม เนาะก็จะมีประมาณนี้ที่ให้สลัดไม่ขมนะครับ ก็จะมีอยู่หลายปัจจัยที่สลัดมันขมเนาะน้ำไม่พอหนึ่งปุ๋ยไม่พอหนึ่ง อ่า ตัดไม่ถูกเวลา <laughs> อีกหลายปัจจัยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงทีหลังแบบลงรายละเอียดกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าถูกใจคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม แล้วก็รายละเอียดในการสั่งซื้อของก็จะทิ้งไว้ในด้านล่าง ของคลิปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ